ตาไก่เอาอะไรเอาเสื้อผ้ามาให้แกใช่ไหม
อืม
ถุงใหญ่ไหม
ก็พอได้ใช่เสื้อผ้าฉันที่เคยไปอยู่กับเขาไง
อ่าอ่าถุงใหญ่ไหม
ใหญ่
ถุงใหญ่
อืม
แล้วที่นี่ตาไก่มาทำไง
นี่ นี่ก็เท่อะไรเนี่ย
ไม่ไม่มาแล้วแล้วพอเอาเสื้อผ้ามาแล้วตาไก่พูดว่าอะไร
มันก็บอกว่า เดี๋ยวกูก็ไป
เดี๋ยวกูก็ไปใช่ไหม
อืม
แล้วก็พูดแบบไหนอีก
นะบอกว่า แล้วมึงจะมึงจะฝืนหรือมึงจะไปอีก
อืม
ฉันก็บอกว่า เขาคงไม่เอากูแหละเพราะว่าเขาส่งกูกลับคืนมา
อืม
เขาบอกมาอย่างนั้น
อืม
แต่มึงน่ะระวังตัวก็บอกมันนี่ดิ
อืม อืม
เนี่ยรูปร่างมันนะผอมเห็นไหม
ตอนที่มาหานี่
อืมผอมไม่แห้งก็เล่นเก่งเลย
เอาเสื้อผ้ามาให้แล้วก็กลับ
อืมเอาเสื้อผ้ามาให้ฉัน
แล้วได้พูดอะไรไหม
มันก็บอกว่า กูจะอยู่หรือไม่อยู่
อืม
กูมาส่งมึงได้แค่นี้
อืม ขอโทษขออะไรไหม
ขอโทษอยู่
พูดว่าไงอ่ะ
มันก็บอก อีแขก
อืม
จัก กูจะอยู่ได้นานหรือไม่นาน
อืม
ไอ้ตัวมึงน่ะ มึงไปแล้วไปอีกไปแล้วไปอีก
อืม
มึงก็กลับคืนมา กูก็แปลกใจ ไปยมทูตก็ไม่อยากได้มึงเลยนี่ มันว่าอย่างงี้
อืมอืม
ไอ้ฉันก็บอกว่าไม่รู้ดิ กูก็ไปแล้วไปแล้วก็ไปเจอท่าน
อืม อืม
ท่านก็ จูงฉันกลับคืนมาจริงเดียวเปียว
อืม จุงจุงตะไก่อันนี้
ผู้ชายน่ะ จูงเหอะผู้ชายที่ฉันตายไปน่ะ
อ๋อ
เขาจูงฉันมาดิ
อืมอืม
เอาเอากลับมาส่งบ้าน
อืม
แล้วเขาจะชี้บอกเลย
อืม
เขาชี้บอกว่า นี่บ้านคุณอยู่ตรงนี้นะ
อืมอืม
คุณกลับไป ตอนนั้นที่เขาเอาฉันไป ที่เตรียมจะเผาอ่ะ
อืมอืม
เขาจูงฉันกลับคืนมาแล้วฉันก็สะดุ้ง
อืม อืมจะดุ้งตื่น
อืม
ตอนแรกก็ตายแล้วใช่ไหม
ตายแล้ว
แล้วที่นี่ตะไก่น่ะตะไก่เอาเสื้อผ้ามาให้น่ะอ่าลองเล่าเรื่องตะไก่ที่
มันก็เอาเสื้อผ้ามาให้
อ่าแล้วแล้วก็พูดว่าไง
มันก็บอกว่า กูอาจจะไม่อยู่
อืม
แต่กูไม่รู้แต่ กูก็ไม่รู้แหละมึง มึงรอดแต่กูจะไม่รู้กูจะรอดหรือไม่รอดมันก็ว่าอย่างนั้น
อืม อืม อืมที่นี่ที่นี่ ไปเผาใช่ไหมไปเผาตะไก่ใช่ไหม
อืม ไม่ตาย มันเป็นรูปเป็นร่างนะ เป็นรูปเป็นร่างที่ที่นอน
อืม ในโรงใช่ไหมอืม
เออนอนก็โลงนอนที่ที่เตรียมจะเผาน่ะ
อืมอืมอืม อ่า
แล้วแล้วแล้วทำไม
มีคนมากไหมที่ไปงานศพอ่ะ
ไม่มากเท่าไรหรอก แล้วที่นี่ มันยังไง เมื่อวานมันโผล่มาหาฉัน
เหรอ ที่
เฮ้ย
ไม่ไม่แกไปเผาที่วัดดอนแต้วเลยอะนะ
ไปดิไปเผาวัดดอนแต้ว
ไปเผาดอนแต้วแล้วแล้วคนใครคนพาไปอ่ะ
ก็ไปไหว้ ไอ้ไอ้อะไรวะ
มันชื่ออะไรอ่ะ
ชักวะฉันก็ลืมชื่อมัน
มันมีมอเตอร์ไซค์หรือมีอะไร
ไฟหรือปิกอัพเนี่ยแหละฉันลืมลืมชื่อมันแหละ
อืม หมอมารับไปใช่ไหม
เออมารับไป
ไปนานไหม
ก็ไปนั่ง ก็ไปนอนเป็นเป็นคืนเนี่ย
อ๋อไปนอนเป็นคืนเลยอ๋อไปนอนก็บ้านเขาตายก็ไหนก็วัดหรือก็บ้าน
ก็ไปนอนก็บ้านเขาเลยเออ นอนก็บ้าน มันตายก็วัดก็บ้านก็ไม่รู้แต่ฉันก็ไปนอน
แต่ว่าไปอยู่วัดใช่ไหม
อืมไปอยู่วัดแบบฉันก็นอนก็วัดมั่งนอนก็บ้านมั่ง
อ๋อแล้วก็ไปช่วยเขาทำอะไร
อืมช่วยทำกับข้าวกับน้ำ
อืมทำอะไรอีก
อืม ก็ ทุกอย่างแหละที่คนซุปเขาที่เราจะต้องทำอ่ะ
อืม เออแล้วที่นี่ตอนตอนที่เผาน่ะ
อืม
แกเปิดฝาโลงดูไหมดูหน้าดูตาไหม
เปิด
ผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายแหละไปลูบไอ้ไก่นี่แหละ
เป็นรูปไอ้ไก่เลย
เออ แต่ฉันฉันก็รอให้
แล้วเดินเดิน แล้วแล้วตอนที่เดินวนเมนน่ะ
เออ
เดินวนเมนน่ะได้ถือรูปไหม
ถือเดี๋ยวฉันเป็นคน
ใครเป็นคนถือ
ฉันเนี่ยเด็ก ฉันเนี่ยเป็นคนถือรูปไอ้ไก่
อ๋อนี่
จ้ะถือรูปไก่เดินนำหนาเขา
แล้วก็มีพระเดินจูงไหมหรือไง
มี
อืม
ทำแบบเหมือนงานศพเองทุกอย่างเลยแหละ
อืมอืม
เออที่ที่ลาไปลูกเขามันก็ลูกเขาลูกเขามันในฉันก็ถือก็เดินตามก็เดินน้ำตาไหลเลยแหละ
อืมอืม อืม
คิดว่าผัวตายเร็วเนาะ
อืมอืม
โอ้ย แล้วเมื่อวานมันมายังไงโอ้ยปวดกระโหลกคิดไม่ออก
อ๋อเหรอ โอ้เมื่อวานพอเมื่อวานโผล่มา
อืม
อ้าวตายแล้วเรามาได้ไง
ไม่รู้มัน งงว่ะ
โอ้ตายแล้วฟื้นนี่ โอ้โห
อืม ฟื้นได้ไงเผาเร็ว
เออก็นั่นสิ
ไฟเผาก็เผาเน่ะเอา
อืมโอ้เผาเลยใช่ไหม
ก็เผาเด็ฉันนั่นเป็นคนถือรูปเดินรอบ
รอบเมนเลยใช่ไหมโอ
เออรอบเมนอ่ะฉันเป็นคนถือรูปมันรอบเมนเขาก็เข็น
้ อืม เขาเข็นเข็นกัน
เออ วัดนี่มันไม่ใช่มันเนี่ยมันเป็นคนอื่นเลยวะงงวะ เอาเขายืมร่างหรือเปล่า ไม่รู้เว้ย เขาสิงร่างหรือเปล่า
แล้ววันนี้เขามาหายัง
ยัง
ยังเมื่อวานมาใช่ไหม
มานี่มัน
อ้าว
นี่มันจะมาอยู่
โอ้ยว่าจะมา
อืมว่าจะมาอยู่ บอกกับแม่แล้ว
แล้วดีใจหรือเสียใจเนี่ย ที่มันไม่ยังไม่ตายเนี่ย
แค้นใจ
แค้นใจคือ
เนี่ยทำอะไรทำอะไรคือ มัน มันไม่มีผลไม่มีประโยชน์อะไรเลยวะอะไรวะทำไมมาทำบาปทำกรรมกูแท้
อืม
บอกกูตรงๆอะไรมึงจะตายหรือไม่ตายมึงจะอยู่หรือไม่อยู่
อืม อืม
ไม่อยู่ให้อยู่ให้กินนะ เองก็สะท้อนใจดิ
โอ้จ้ะ
เองเป็นเมียแต่เองสะท้อนใจดิ
นี่ยังไม่ตายเลยนะมาโหลกอ่ะ
ก็นั่นเลยดิ
เออเนอะไม่น่าโหลกเลย ทำไมถึงโหลกอ่ะ โอ้ตายแล้วมาโหลกเนี่ยโอ้โห สุดยอดเลย
น้อยใจปะบอกบอกตรงๆน้อยใจแค้นใจ
โอ้เหรอ อืมโอ้น้อยใจ อ่า
จะอะไรมาทำแบบนี้เฮ้ย
อืม
ทำกับเองดีๆก็ได้
โอ้ตายแล้วฟื้นโอ้ตายแล้วฟื้นโอ้โห
อืม